ค่ะกราบสวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพศนะคะ งวดประจำวันที่1กันยายน68 นะคะ จ่อมอเขามาแล้วพี่น้อง มาซาแต่กะมา เพราะว่าแอดยากนำงานศพปูนะคะ เป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้อง งานศพปูบังเอิญ ไปบ่ได้มันค่าบุญเขาประดับดินแล้วก็มาตายซ้อนกันสองคนค่ะพี่น้องก็เลย ผู้หนึ่งไปก่อน ปูก็เลยบ่ได้ไปง่ายนะคะ พี่น้องกะได้ยินพอสอว่าบ่ได้ฝันนะคะพอสอว่า หลานบอกหลานนางเบิงโทรทัศน์นางเบิงทีวีอยู่พี่น้อง เว้าออกมาสามตัวหางเดียว แถมยังมาตรงกันกับของแอดอีกพี่น้อง ตรงกันตัวใดนั่น มันจะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพศ
ครับ สวัสดีครับ
วังหันเฮาไก่วะหึลืมข้าว
โอ้บ่ไกลเลย
บ่ไก่ที่เนาะวังหันเนาะมีงวนวังหันแล้วบ่ไก่สุเทียยัง ยังขึ้นแต้มลงแต้มอยู่นะ
อืม แม่น
อืม เออ สุเทียเสกเสียนหนาแกก็มันก็เป็นสันละวะเลขมีเขามีรุด อืมมีเขามีรุดล่ะเลขบ่มีผู้แน่นอนจะคนดอก อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็หลุดจักว่าจักงวดแล้วล่ะ <laughs> บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกแต่ว่า ขนาดเพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่สนอกงวดเอ่องวดนี้พอฝันจังไดค่ะ
โอ้มื้อนี้บ่ได้ฝันดอก
อืม
ฝันว่าจับกบแต่ว่าอั่นหลาน หลานได้บอกก่อนค่อยว่ามาจับกบ
อืมหลานบอกบอกก่อน
หลาน หลานนั่งเบิ่งโทรทัศน์
จ้า
พอผู้นี่ก็
หลานชายน้อยนั่นติ
มาอ่า
หลานชายอยู่นำผู้เดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่นำผู้เดียว
ผู้หนึ่งไปไสแล้วค่ะ
ผู้หนึ่งไปอยู่กับแม่อยู่อยู่กรุงเทพ
โอ
พ่อ้แม่รับไป
เลยอยู่ผู้เดียว
อืม
อยู่เลยมีผู้เดียว
เบิ่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่แล้วก็หลานผู้นี้
ค่ะ
เจ้าของก็นอนก็หลุดหลานก็เว้าออกมาเลยหลุดปากออกมาน่ะเว้าผู้เดียวเด้
ค่ะค่ะ
เว้า549ว่าซั่น
ฮะ
549
เอา <laughs> เอา มันสิแม่นอีหลีติพ่อ549 โอ้ป๊าดโธ่มันคือสิตรงกันกับความฝันของหนูคักแท้เฮ็ดนี่บาด
ฮะ แน่
แม่ม
<laughs>
ซื้อนี่คือคักแท้
ห้าสี่เก้าหั่น
ห้าสี่เก้าแม่นตัวนี้เนี่ยแม่
อ่า
เออ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างดีแล้วพี่น้องบาดนี้
นั่งเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะเจ้าของก็นอน หลานจังจังได๋จังหลุดปากออกมาห้าสี่เก้าซั่น
เด็กพิเศษ
นั่งอยู่
เด็กพิเศษ
อืม มเขาเป็นเด็กพิเศษแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
มันเป็นคนที่บ่ใครเว้ามันเป็นคนที่บ่บ่สุงสิงกับผู้ใด
เออ
เป็นอ
อืม
เป็นอ อืม แต่เขาก็เคยบอกถูกอยู่
เคยบอกถือ
แม่น บอกคือบอกอยู่
เออป๊าดเป็นเลขตัวมักเลยขนชิงลุกเลยพี่น้องบัดนี้
<laughs>
พี่น้องเอ้ยฟังดีๆเด้อหลาน
เคย
อา
เพิ่น
บอกถือเพิ่น
เออ เป็นเด็กพิเศษ
นั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่หลุดปากออกมาว่าห้าสี่สองห้าสี่เก้าว่าซั่นื
อืม อ ม
ได้ยินชัดเจนเจ้าของก็งวกปั๊บ
เออ
ก็เบิ่งโทรทัศน์เฉยอยู่ผู้เดียวคือเก่า
อ๋อ นี่แหละเนาะ
อืม
พอบ่พอพอบ่ฝันแต่ก็มีแนวมาเป็นกรรมจร
อืม แม่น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 
ให้หลานเว้าให้ โอ้ โตเดียวเลยพี่น้องสามตัวเลยบาดนี้
ตัวเดียวเลย
หางเดียวป๊าดพี่น้อง ความฝันของแอดเด้นี่แหม่นี่แหม่พอเห็นบ่พอเห็นบ่วังหัน
อืม เห็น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 
หนูเปิดไปนะฮะฝันตองวดเลย หนูก็ฝันว่าลูกสาวของหนูมาบอกเด้พอลูกสาวหนูมาบอกเด้เดี๋ยวนี้
อืม อืม
นี่แหม่ พี่น้อง มันคือเข้ากันคักแท้
อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาเด้อบาดนี้ ตัดลิ้นเอาเด้อนี่หนูเขียนกำกับไว้อย่างดีเลยป้าถูกขนชิงลูกเลย ขอให้มาเด้อพอ
อา อาอย่าลืมตัดให้นำตัดนำอืม
จ้า
อากลายเป็นเลขตัวเดียวกันเลยบัด
แม่มบาดนี้โอ้บาดนี้ขอให้มาเด้อบาดนี้เด้อ
เลขสัญจรที่มีเก่า
อืม
ไปออกที่ตราด
สี่เก้าอ๋อสี่ห้าเก้า
อา
ตัดได้ สามหาง แต่ว่าเลขเข้ากัน
พอมา
ทั้ง
ได้ตัวนี้แล้ว แล้วก็สองคืนมามาฝันว่าได้จับกบ
โอ
ได้ตั้วใหญ่ใหญ่กบได้ตัวหนึ่ง
จ้า
ถ้าได้ตัวตัวใหญ่กบเฒ่านี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นฝันดี
ก็เลยตีเป็นเจ็ดเก้า
อืม อันนี้คือ
เจ็ดเก้าฝันฝันกบ
จับกบเนาะ
แม่น
จับกบนี่เจ็ดเก้า
เก้าห้าเก้า
เอา
แต่ว่ากบตัวหนึ่งแม่นบ่พอ
แม่น
หนูสิเพิ่มให้เก้าหนึ่งนำเด้อ กบตัวหนึ่งกบกับเก้า เอาเป็นเก้าหนึ่งนำ
ฮะ เอาเขียนสามสองลงไปนำ
อันนี้สาม
สามสองเออ
สามสองมาจั่งใดพอนี่
แม่ สามสองมันได้ยินแว่วๆว่ามีคนมาบอก
อืม
สามสอง
สามสอง
อืมนั่นนี่แหละความฝัน
หลัง หลังจากฝันเอ่อจับกบแล้วหรือจั่งใด
หลัง
สามสอง
หลังจาก อ่าหลังจากจับกบแล้ว
มีคนมาบอก
หลัง งาน หลัง โอ้เลขมันคือตัวเดียวกันเนาะ
อืม อืม
คันสิเน้นก็เน้นสี่เก้าจังว่าล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
อือ
เน้นสี่เก้า
แต่ก็อย่าลืมกลับหัวกลับหางเท่าล่ะพี่น้อง กลับหัวกลับหางเอาเก้ากับหกแหม เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะ กลับหัวกลับหางเอาป๊าดเลขจั่งใดจั่งมาคือกันแท้ทีนี้บาดนี้พี่น้อง โอ้ข้อยขนคิงลุกแรงเออ โอ๊ยขนคิงลุกอยู่บ่เซาเบิ่งแหน่พออ่า
นี่
เอาหนูคือขนคิงลุกหวา
เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วถูกแล้ว
ฮึ มันสาธุขอให้มาเด้
เออ
อ
โอ้ย
ปู่ย่าตายายอยู่นี่ก็เลยเนาะ มันเข้ากันคัก
ได้ลอตเตอรี่นะ
อืม
ผู้ใดได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ด
หนูซื้อไว้อยู่พอ
ี
เพราะว่าหนูฝันแตะตองวดเลย ฝันตองวดหาตัวเดียวกันซ้ำแหมสามอยู่ตำแหน่งเดียวกันซ้ำแหม
ตำแหน่งเดียวกัน
ตำแหน่งเดียวกันเลยป๊าดคันหลานชายพอ บอกถูกติโอ้สิมีของขวัญให้อยู่แล้วนี่ค่ะมาตรงกันจั่งซี้โอ้ย พี่น้องฟังเอาเด้อเน้นตัวนี้เท่านั้นแหล้วเนาะพอ
อ่าส่ำนี้ล่ะ
อืม กับหลังจากได้เลขของหลานชายแล้วมาฝันจับกบอีกป๊าดพี่น้องฝันดี
แม่น
เป็นที่ฝันดีคัก หรือว่าตัวนี้มันจะมาเป็นลางเนาะสามสองนี่เนาะมีคนมาบอกพอแม่นบ่ข้าวข้าวแม่นบ่
ออก ออกมาเลย บนล่างออกมาเลืย
อ ม อันหนึงจะเป็นบน อันหนึงจะเป็นลางกับบ่จักเด้อค่ะ พี่น้อง
อ่า
เอากะ พอสอก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
อ่ามีแค่นี้ล่ะ
อืมแต่ขอเน้นตัวเดียวก็คือสี่เก้านะคะอ่าจับกบ หรือว่ามันเลขของพอจะเข้าเลขหลานพอจะเข้าแล้ว ก็เลยมาฝันดีว่าจับกบตัวหนึ่งแต่ว่ากะตีอยู่เนาะพอกะตีเจ็ดเก้าแอดก็เลยเติมให้เก้าหนึ่งนะคะ เอาง่ายๆเลย จับกบตัวเดียว หรือมันจะเป็นกบกับเก้าตัวเดียวจะเป็นหนึ่งก็เลยเอาเก้าหนึ่งไว้ให้นํพี่น้อง พอก็มาฝันอีกว่าข้าวๆคือยังค้นมาบอกแม่นบ่พอ สามสองวสันพี่น้อง เอาขอสรุปนะคะ นี่ก็คือเลขพศนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะคะ พอกะว่านางเบิ่งโทรทัศน์อยู่หลานชายเพิ่นพี่น้อง บอกเลขเพิ่นสามตัวหางเดียวพี่น้องห้าสี่เก้ามาตรงกันกับแอดฝันอีกเด้อพี่น้อง เน้นสี่เก้าค่ะพี่น้อง เอาความฝันของพอสอมาเข้ากับความฝันของแอด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ ตัวเลขจะเป็นแค่แนวทาง เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะกะขอขอบคุณพอนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องนะคะ มาซ่าเพราะว่าค่างานศพ ปูพึ่งจะแล้วนะคะ พอสอก็เลยได้มาซ่านะคะ เอาคลิปนี้กะโชคโชคมันมันๆน้ำพอสอนะคะ
ครับสุขๆมันๆทุกคน
อ่าสวัสดีค่ะ